สวัสดีครับ
เลือกใหม่ได้
เดินตลาดกันครับ
มีข้าวเม่ามีข้าวเม่ามาชิมข้าวเม่าข้าวเม่า
ตลาดอาหารอีสานบ้านเฮาครับ อยู่จังหวัด
ที่นี่ที่นู่นไม่เหมือนกัน
นี่ปลาเสียมบ่ เริ่มมีอยู่ ไปเดินไปตลาดตรงนี้ครับ
ปลาเนื้ออ่อน
มีหัวพร้อมครับ เอาหวกไหม หวก
ที่ครัวไง
โอ้เห็ดปวกครับเห็ดปวก
เดี๋ยวหนูใช้ถุงมาให้พี่นั่งออกมาก็ได้
เห็ดปวก
พี่ออกมาทางนี้ก็ส่ง
ปลาย่อนนี่งามนี่ ไว้จะปิ้งอะ งามมีไหมพวกอร่อยป่ะ
เอาเถอะ
ผงละร้อยเลยค่ะ
ไว้จะปิ้ง
นี่100จ้ะนี่150
พวกอร่อย
เห็ดปวก150จ้าเห็ดปวกเก็บมาได้ไหมค่ะจ้าไป
ปลายอน นี่เป็น
ก็ยังบาทหนึ่งเดียว
เป็นรสอร่อยจ้า เป็นหวานๆฝาดๆ อาหารบ้าน
เป็นมาเป็น
อาหารบ้านดีนะ
เอาไปเลยง่ายๆแซ่บหวานปลาเค็มแก
อันยังจ้า
ขอกินเลย
ยักบาท
จ้าแม่
มาอันนี้บาท
มาอันนี้ขีดละ20จ้า
เห็ดปวกขายไง
เห็ดปวกจานละ150จ้าเดี๋ยวหนูแถมมันไว้ตู้ให้ เอาก็จ้าเลือกเลยจ้า150จ้าให้ตู้ให้
ยักบาทดิ
400กับ350จ้า
อันนี้ 300
นั่น 35จ้าแถมตู้แถมติวพร้อมเด้อจ้า
อันนี้วะ
350โอ้สีเหลืองนี่บ่งามกว่าบ่
400
400บาท
อืม
สวยค่ะงามรับประกันเลยว่ามัน
เลือกอันใดก็ได้ไป
แพง
เออที่บ้านเราก็มีอยู่บ้าน
งามอีหลีเลย
นี่จะมาทำเก็บไปไหน
รับประกันว่าบ่มุน
ไปครับ
เอาเหนียวไปนะ เอานี่
เอานี่ดีกว่าบ่เคยกินสีเหลืองต่างกัน50 บาทเลย ครับ
กินหมูไปแถมอีหยังสิ
ผักอีตู้ผักอีติวย่างละมัดพอดีเลยจ้าบ่ได้ซื้อให้หลาย โอ้ร้อยทวน
อันนี้ล่างดีแล้วมัน
ล่างดีเลยค่ะล่างบ่มั่นใจก็ล่างอีกจักน้ำสาวน้ำสองน้ำก็ได้
ว่าท่านนี่สุกกันบ่
บ่บ่ ที่เราบ่ได้
โอ้เห็ดครับ160
ไหมคะโลละ100ครึ่งโล50เป็นกระมังกระมังละ100
ตัวเตรียมตัวต่อ แต่มื้อนี้ก่อนจ้ะ ก่อน
ให้กันแบบ
ก็ออกหลายอยู่ด้านเห็ด
อืม
นี่430พุ่นนี่ นี่แพงอันนี้ตั้ง430แหม่ปลาบู
ขายดีค่ะ
ปลาบูไปหนึ่งอ่ะ มีปลาบูนำ
ทำไมร้องไห้ไปกลับไปบ้าน
ในบ้านเรา ขนมหมก ใช่ก็ออกแล้ว
สามกับ50บ่ บ่ได้ติ
เดี๋ยวแม่งก็อร่อยเศร้า
สองกับไปกินมาหมก
เอามากินสดลวกจิ้มก็ได้แล้ว
กินสดก็ได้ติ
กินสดได้ค่ะ
อืม เอาใส่ตะลวก
อันนี้กินสดได้ค่ะกินกับคนกับ
เบิดแล้ว
ขายไหนนี่
พอกันแล้ว
เอาตรงนี้เนาะ
บ่ค่อยงามเด้แม่
เอาคนไงไง
ไปดูทางพุ่นก่อนก็ได้ บ่ค่อยงาม
ยังบ่
เออย่างก่อนก็ได้
จักบาทนี่ค่ะ
เศร้าอันนี้30ค่ะ
ข้าวกับพ่อ
เออเป็นคนที่บอกเดียว นาเลี้ยง นาเลี้ยง อาทิตย์หน้า จะตัดนะ อาทิตย์หน้า
คนหลายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ